Apple ประกาศจัดงานเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่นั่นก็คือวันที่ หลังจากที่มีกระแสมาสักระยะหนึ่งเลยนะครับผมในที่สุดก็ประกาศออกมาสักทีสำหรับงานวันเปิดตัวสินค้าใหม่ที่ Apple จะทำการเปิดตัวสินค้าในช่วงสิ้นปีนี้นะครับผมก็เป็นงานแรกๆของช่วงสิ้นปี ซึ่งนะครับผม Apple ได้ออกมาร่อนจดหมายเชิญสื่อต่างๆนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในหน้าเว็บไซต์ของ Apple นะครับแล้วก็ในอีเมลต่างๆนะครับผมตอนนี้นะครับผมภาพออกมาแล้วซึ่งวันอีเวนต์นะครับที่ Apple จะประกาศนะครับได้แก่วันที่ สิบสี่ นั่นเองนะครับผมซึ่งภาพนะครับก็เป็นภาพตามนี้เลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับผม Apple เนี่ยเขาก็จะซ่อนนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างมีความลับแฝงอยู่ในภาพจดหมายเชิญด้วยนะครับผมอันนี้ก็ลองให้เพื่อนๆไปตีความดูกันละกันนะครับจากภาพที่เห็นเนี่ยเออมันตีความหมายเป็นอะไรได้บ้างนะครับผมอ่าลองคิดคิดดูกันละกันนะฮะในงานนี้นะครับผมที่คาดการณ์ว่าจะมีงานเปิดตัวก็มีสินค้านะครับที่หลายคนรอคอยอยู่นั่นคือ iPhone 13 นั่นเองนะครับผมรวมไปถึงสินค้าอื่นด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับ AirPods รุ่นใหม่นะครับผมหรือว่า AirPods สาม นะครับรวมไปถึง iPad นะครับผม iPad ก็จะมี iPad Gen เก้า Pro ออกมาด้วยนะครับผมมีการเปิดตัวออกมาด้วยนะครับใช้คำว่า Pro เลยเหรอ <laughs> เออเขาใช้คำว่าเปิดตัวสิเนาะนอกจาก iPad Gen เก้า แล้วนะครับยังมีคาดการณ์ว่าจะมี iPad mini โผล่มาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีการเปิดตัวนะครับผม Apple Watch รุ่นใหม่นะครับซึ่ง Apple Watch ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์เจ็ดแล้วนะครับรวมไปถึงหน้าตาดีไซน์อะไรต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันจริงๆดีกว่าว่าในงานนะครับตามที่ Apple ได้ประกาศออกมาเนี่ยจะมีการเปิดตัวสินค้าเหล่านี้ครบไหมนะครับมาลุ้นกันนะครับผมและก่อนจากกันนะครับมีคำถามนิดนึงอันนี้อยากรู้มากเลยว่าเออคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยสำหรับเพื่อนๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆรอ iPhone 13 หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยรอ iPhone 13 ออกมาแล้วเพื่อที่จะไปซื้อ iPhone รุ่นเก่าที่มันจะลดราคาลงอ่าคอมเมนต์เล่าตี๋โอฟังนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ประกาศอีกนิดนึงใครที่มี iPhone รุ่นเก่าเอ่อใครที่รอ iPhone รุ่นเก่าเนี่ยจริงๆแล้วตี๋โอมีเว็บไซต์แนะนำนะครับผมที่รวมราคาของอ่า iPhone รุ่นเก่าๆ มาอัปเดตอยู่ตลอดนะครับคือเว็บ จีเป้า ดอท คอม อันนี้ปกติก็จะไปเช็คราคาที่นี่นะครับผมอ่ะวันนี้อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอีกรอบนึงรวมถึงสรุปสเปคถ้ามันเปิดตัวออกมาแล้วยังไงนะครับย้ำอีกรอบอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามอาตี๋รีวิวไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ